ผมชอบความที่หมูเด้งอ่ะมันมีความที่ไม่เหนียวจนเกินไปหรือไม่เละจนเกินไปเคี้ยวแล้วมันกำลังอร่อยพอดีเลยครับ อร่อย อืม อืม สวัสดีทุกคนครับผมพีทนี่แหละครับวันนี้ผมอยู่ที่แยกบางพลูก่อนถึงวัดบางไผ่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน่าสนใจมากครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสามเด้งเขาจะเป็นชามชามหมูเด้งเลยนะน่าสนใจมากนี่วิธีทำเขาก็จะ ใส่ไว้แบบนี้ ชามต่อชามนะ คือชามต่อชามนะ นี่เห็นนะเห็นปะดูน่ากินนะอันนี้เป็นหมูเด้งที่อยู่ในชามนะ วันนี้เราจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวชามหมูเด้งเป็นแห้งเป็นต้มยำแล้วก็เป็นเย็นตาโฟเดี๋ยวผมสั่งไปให้ดูว่าน่ากินขนาดไหนฮะ นี่ฮะบะหมี่แห้งต้มยำชามหมูเด้งครับน่ากินมากอันนี้คงไม่ต้องปรุงเลยปะ เราขอซดน้ำซุปก็ก่อนได้ไหม โอ้ยน้ำซุปเขาดีครับเบ็ดน้ำซุปเขาหอมครับดีมากอืม เขามีเครื่องต้มยำที่อยู่ข้างบนหน้าบะหมี่แล้วนะครับมาฮะ ไอ้ท็อปมาเลยร้านประจำมันนี่ดูเส้นดูโอ้โหน่ากินเลยนะน่ากินนะ น่ากินฮะ เห็นไหมฮะ
ดูเส้นแล้ว
อือหือ
สัมผัสได้ว่าอร่อย
อืม อืม อร่อย เขาปรุงออกมาได้ดีนะครับเยี่ยมเลย อือหือ อือหือจริงๆถ้าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยก็ได้นะแต่ว่าคนกินหวานถ้าเป็นแห้งกินหวานเนี่ยใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้แต่ว่าผมว่ารสชาติที่เขาปรุงมาให้อ่ะดีอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ อือหือ ถั่วที่นี่เขาคั่วดีนะครับไม่มีกลิ่นหืนเลยนะเดี๋ยวเรากินตรงนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวเราลอกหมูเด้งกินทีเดียว อือหือเกี๊ยวที่นี่ทำน่ารักมาก เกี๊ยวโบ วันนี้ต้องเดินเลยแน่ๆทีมงานครับวันนี้ผมถ่ายเทปนี้เป็นเทปที่สามของวัน
อาจจะมีเทป
นี่ครับบางคนไม่ได้ทานไม่ได้ลืมกิน ลอกเลยครับ
ลอง
เราจะกินคำเดียวให้หมดเลยครับ
จริงไหม พูดไปเล่น
บ้าไปปะ อย่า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 
เขาจะเอาเขาจะเอาไฮไลท์
นี่เขาก็ดูหมูเด้งแบบแน่นๆ
ครับ
อื้อหือ หนึบหนึบ นี่ครับ โอ้โห เป็นปากเต็มคำ นี่ครับ อือหือ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดีอยู่นะ มาหมดหนึ่งชามเรามาต่อกันที่น้ำตกต้มยำชามหมูเด้งเป็นน้ำตกด้วยนะแล้วก็มีต้มยำในตัวอีกโอ้โหสุดยอดเครื่องก็จะมีลูกชิ้นมีเกี๊ยวโบทอดนะครับแล้วก็มีเป็นหมูเด้งอ่าเป็นหมูเด้งชามที่ที่ติดชามอยู่นะไหนขอชิมน้ำนิดนึง อันนี้อร่อยนะ ผมว่าอร่อยโอ้โหเส้นเล็กฮะเส้นเล็ก อือหือ อือหือเขามีเพิ่มเส้นมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรขายด้วยนะแล้วก็เมนูเขาก็มีอยู่เยอะนะครับเป็นพวกส่วนมากเป็นแบบพวกก๋วยเตี๋ยวมีข้าวด้วยเหรอ แล้วก็มีหมูเด้งลวกจิ้มด้วย ผมว่าตัวรสชาติของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกต้มยำเนี่ยผมว่ารสชาติดีนะมันก็จะมีแบบกลิ่นของน้ำตกอยู่แล้วก็มีความเป็นต้มยำเล็กๆแทรกเข้าไปอ่ะแอบแปลกดีไม่ปรุงก็ได้นะครับหรือว่าถ้าคนชอบรสจัดก็ปรุงเพิ่มแต่ผมว่าเขาทำออกมาได้ได้มองแบบเพลนๆน่ากินอยู่แล้วนะโอเคมากครับ ผมอยากจะรู้ว่าน้ำมันมันจะซึมลงไปข้างล่างไหม นี่นี่นี่มันเฮ้ยแต่น้ำซึมอยู่นะ อืม หมูเด้งกินกับตัวน้ำตกเขาดีอยู่นะ อืม อืม อืมผมชอบความที่หมูเด้งอ่ะของเขาอ่ะมันมีความที่ไม่เหนียวจนเกินไปหรือไม่เละจนเกินไปมันมีความแบบเคี้ยวแล้วมันกำลังอร่อยพอดีเลยครับ
เย็นตาโฟต้มยำ
มาพอดีครับ นี่ครับและเขาก็ยังมีนี่ครับผมเย็นตาโฟต้มยำที่เป็นชาหมูเด้งแบบนี้ด้วยครับน่าทานมาก หอมเป็นแห้งต้มยำหรือว่าเป็นน้ำตกต้มยำที่ก็จะมีมีเกี๊ยวลูกชิ้นแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็เป็นชามหมูเด้งแต่ถ้าเย็นตาโฟต้มยำจะเป็นลูกชิ้นปลาแทนนะครับแล้วก็มีเลือดหนึ่งชิ้นแล้วก็มีนี่เห็ดหูหนูขาวนะครับผมแล้วก็เป็นเกี๊ยวทอดเหมือนเดิมเย็นตาโฟต้มยำเราเคยได้กินกันบ่อยแล้วนะแต่น้ำตกต้มยำเนี่ยผมเพิ่ง ผมเพิ่งได้เคยกินครั้งแรกนะครับ
คู่ควรกับการสั่งไหม
ได้นะแล้วแต่ถ้าคนอยากจะเปลี่ยนแบบรสชาติว่าน้ำตกผสมต้มยำเป็นไงคุณก็สั่งได้นะแต่ผมแต่ส่วนตัวผมนะเอาส่วนตัวผมนะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองชิมนะขอชิมก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าผมชอบอะไรมากกว่ากัน
สาระ
เฮ้ยอันนี้อร่อยด้วยความที่เขาใช้ถั่วดีด้วยมั้งครับมันไม่เหม็นหืนแล้วก็ทำให้น้ำซุปอะอร่อยความเป็นต้มยำถ้าเราใช้ถั่วดีหรือว่าถั่วที่คั่วใหม่ทุกวันเนี่ยผมเชื่อเลยว่าส่วนมากจะทำเมนูไหนที่เป็นทำที่ใช้ถั่วก็จะอร่อยถ้าเราแบบเกิดพลาดเงี้ยไปใช้ถั่วที่เหม็นหืนมาปุ๊บเนี่ยจบเลยนะทุกอย่างคือจบเลยครับผมว่ารสชาตินี้เขาทำดีแต่เอาส่วนตัวผมนะ ผมชอบแห้งต้มยำ อือหืออันนี้จัดจ้านนะ เผ็ดไหม ไม่ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้ปรุงเพิ่มแต่มันมีความเข้มข้นของตัวน้ำเย็นตาโฟต้มยำที่ผสมกันอยู่นะครับทำให้รู้สึกว่ามันหอมและมันอร่อยครับเวลาทานไปนะครับผมว่า ผมว่าชามนี้เห็นแบบนี้ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีนะ รสชาติถือว่าจัดจ้านอยู่นะครับเดี๋ยวใครต้องการรสจัดกว่านี้ใส่พริกเพิ่มอะไรได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมผมว่ากินขนาดนี้ถือว่ากินง่ายๆแล้วนะครับ เรากินเย็นอาเย็นตาโฟที่เป็นหมู หมูเด้งเนี่ยปกติเขาจะเอาหมูเด้งหยอดแล้วก็ตักให้เราใช่ปะมันจะเป็นคนละ feel กับนี้ส่วนตัวการกินอาจจะมองว่าคล้ายกันนะมันทั้งที่เป็นหมูเด้งเหมือนกันนะแต่ผมว่าต่างกันนะลักษณะการกินหรือว่า feel การรับรสอะผมว่ามันต่างกันผมรู้สึกว่ากินแบบนั้นมันเหมือนมันกินง่ายๆเหมือนกับเรากินลูกชิ้นปกติใช่ปะแต่อันเนี้ยของผมมันมีความรู้สึกว่าเพราะความบางที่เขาเขาร่อนลงไปในชามนะครับผมมองว่ามันทำให้มันมีความเด้งนุ่มพอดีคำมันจะไม่หนาจนเกินไปผมผมชอบแบบนี้มากกว่านะผมรู้สึกว่ามันกินแล้วมันฟินกว่าส่วนตัวผมนะอืม
มาถึง
บางที่เขาจะหยอดหนาใช่ป่ะชิ้นมันหนาบางทีกินไปมันก็แบบไม่พอดีคำปากแต่อันเนี้ยบางๆแล้วก็เหมือนเรากินแผ่นแฮมอ่ะ มัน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 เนี่ยเหมือนเหมือนเราเราเนี่ยเรากินแฮมสักแผ่นหนึ่งอยู่เนี่ยมันกินง่าย อืม ผมรู้สึกว่ามีความลื่นกว่าในการกินผมว่าอร่อยกว่านะฟินกว่า อืมเฮ้ยเมนูนี้ดีนะผมว่าเย็นตาโฟต้มยำอร่อยอยู่นะ อร่อยครับ ขนาดรสเขาไม่ได้จัดมากขนาดนั้นนะครับ เรากินไปหลายๆชาม ผมยังรู้สึกแสบลิ้นเลยนะแล้วด้วยความร้อนของน้ำซุปด้วยครับ ผมว่าเย็นตาโฟเขาอร่อยนะ ผมชอบ
ตายอ่ะ
พี่กินทั้งแผ่นเลยไหม
แชะไม่ขาดได้ห้าคะแนน
อุ้ยเก่ง
ทำให้รู้ว่าของเขามีความเหนียวนุ่มขนาดไหน
พี่พีจะกินทั้งแผ่นเลยเหรอ
อื้อหือ ก๋วยเตี๋ยวหมูสามเด้งนะเขาจะอยู่แยกวัดบางพลูนะครับก่อนถึงวัดบางไผ่ร้านเขาเนี่ยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับหยุดทุกวันอังคารแวะมาทานได้นะครับตรงแยกบางพลูนะครับก่อนถึงวัดบางไผ่แวะมาครับ search ก็ได้คำว่าก๋วยเตี๋ยวหมูสามเด้งนะครับผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมากสั่งเมนูไหนก็ได้เขาจะมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับเยอะเลยมีทั้งต้มยำเย็นตาโฟน้ำตกของทานเล่นด้วยนะครับก็ขอฝากเวฟิต้าแล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับถ้าอยากดูแลสุขภาพตัวเองไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายเองนะครับเวลากินเยอะแล้วมีโซเดียมเยอะตัวบวมนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็มีการควบคุมการกินหรือว่ามีโปรตีนเสริมด้วยนะครับชอบตัวไหนคนต้องการสูตรไหนดูแลตัวเองแบบไหนก็ให้เบฟต้าช่วยแล้วกันผมขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสามเด้งด้วยครับสุดยอดมากครับ อร่อยมากครับ